ในสมัยโบราณ ดาบเป็นอาวุธสังหารที่ใช้สำหรับการต่อสู้และป้องกันตัว มันปลิดชีพของมนุษย์มานักต่อนัก เมื่อกาลเวลาผ่านไป มันก็กลายเป็นเพียงแค่อุปกรณ์กีฬาอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้วิญญาณแห่งดาบได้ถูกปลุกขึ้นมา เมื่อมีคนทำให้มันได้กลับมาอาบกินเลือดอีกครั้ง Fencer คือนักดาบปีศาจที่ Trevor Henderson ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมของเขา มันเป็นภาพของมนุษย์ที่อยู่ในชุดนักกีฬาฟันดาบ ใบหน้าเหมือนมนุษย์ที่ถูกถลกหนังออก แต่เห็นแต่ส่วนที่เป็นเนื้อข้างใน มีดวงตาสองดวงที่เบิกโพรง และปากที่ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว สีหน้าบ่งบอกถึงความโหดเหี้ยมและกระหายเลือด มือขวาถือดาบแหลมยาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด มีเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับ Fencer ว่า มีนักกีฬาชายคนหนึ่งมีฝีมือการฟันดาบที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นแชมป์นักกีฬาฟันดาบของโรงเรียน วันหนึ่ง หลังจากการแข่งขัน เขาได้ถูกทีมคู่แข่งหลายคนตามไล่ฆ่า ด้วยความที่เขาเก่ง เขาจึงเอาชีวิตรอดมาได้ แต่ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส เขาถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม บาดแผลของเขาส่งผลให้เสียเลือดมาก จึงทำให้เขาค่อยๆตายลงไปอย่างทรมาน ในห้วงเวลาที่ใกล้ตายนั้น จิตของเขามีความเครียดแค้นชิงชังอย่างมาก เขาโกรธเกลียดคนที่ทำลายชีวิตเขา เขาจึงภาวนาขอให้ได้กลับมาล้างแค้นอีกครั้ง แล้วในที่สุดเขาก็ได้กลับมา แต่คราวนี้เขากลับมาในลักษณะครึ่งคนครึ่งผี ที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น จิตใต้สำนึกของเขาถูกครอบงำด้วยความโกรธ เขาตามไล่ฆ่าสมาชิกที่อยู่ในทีมคู่แข่งที่เคยทำร้ายเขาให้ค่อยๆตายไปทีละคนทีละคน ทุกคนล้วนตายด้วยสภาพอย่างเดียวกัน คือถูกฟันและแทงด้วยดาบอย่างโหดเหี้ยม เมื่อดาบของเขาได้อาบกินเลือด จิตของปีศาจสังหารก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขารู้สึกสะใจและรู้สึกมีความสุขที่เห็นเหยื่อเจ็บปวด โหยหวนร้องขอชีวิต เขาเริ่มติดใจในรสชาติของการฆ่าฟัน จนความรู้สึกผิดชอบชั่วดีหายไป คราวนี้เขาไม่เพียงแต่ฆ่าคนที่เคยรังแกเขาอีกแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่เขาพบเห็น เขาก็จะฆ่าให้ตายด้วยดาบของเขาอย่างไร้ซึ่งความปราณี หลังจากที่โพสต์ภาพเฟนเซอร์ได้ไม่นาน เทรเวอร์ Henderson ก็ได้โพสต์ภาพวาด ซึ่งเป็นภาพร่างใบหน้าของบุคคล ลงในอินสตาแกรมของเขาจำนวน หก ใบหน้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม คริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า เขาตั้งชื่อว่า Slasher ซึ่งหมายถึงฆาตกรหรือนักฆ่า ในภาพประกอบไปด้วยใบหน้าของ Fencer เดอะชาย โรดี้ พรัมกิน โคเค และดัมมี่ ซึ่งก็เป็นข้อมูลให้เราได้ทราบว่าฆาตกรผู้โหดเหี้ยมไม่ได้มีแค่เฟนเซอร์เพียงคนเดียว จากนั้นเขาก็เริ่มทยอยวาดภาพฆาตกรแต่ละคนออกมา เดอะชาย เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ ภายใต้ผ้าคลุมเหมือนผี เขาเป็นเด็กนักฆ่าเหนือธรรมชาติ เขาเหมือนศพลอยน้ำที่ยาวเหยียด เขาสังหารเหยื่อโดยไม่ใช้อาวุธ โลดี้ สวมหน้ากากตัวตลก ใส่เสื้อฮู้ดสีเขียว ดวงตาของมันบอดข้างหนึ่ง ในมือถือมีดโบวี่เปื้อนเลือด เป็นนักฆ่าระทึกขวัญที่ดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันได้ด้วยมีดโบวี่ ดัมมี่ ร่างกายเหมือนผู้ชายตาบอด ยืนแข็งทื่อ ปากอ้ากว้างเห็นฟันซี่ใหญ่ ดูน่าหวาดกลัว แต่ข้อมูลอื่นๆ เทเวอร์บอกว่าเขาเองก็ยังไม่มีข้อมูลว่าเป็นอย่างไร โครเค ร่างกายเหมือนก้อนดินน้ำมัน เป็นมนุษย์เหนือธรรมชาติที่อารมณ์ดี ยืนแสยะยิ้มอย่างน่าสยองขวัญ มีนิสัยตลกโปกฮา แต่เมื่อถึงเวลาต่อสู้ เขาสามารถใช้อะไรก็ได้ ที่อยู่ในมือเป็นอาวุธได้หมด พลัมกริน เจ้าหัวฟักทอง ชายร่างอ้วนผู้แข็งแกร่ง ที่สวมหน้ากากสีส้มเหมือนฟักทอง เขาใส่เอี้ยมตัวใหญ่ในมือถือเลื่อย ใช้ชีวิตอย่างสันโดษในป่าลึก มีขวานและเลื่อยเป็นอาวุธ เฟนเซอร์ เป็นแชมป์ฟันดาบนักเรียนที่เสียโฉมจากการถูกทำร้าย เขาดำรงชีวิตอยู่ด้วยความแค้น ใช้ดาบเป็นอาวุธ และนี่ก็คือเรื่องราวของเฟนเซอร์และผองเพื่อนนักฆ่าที่เทเวอร์ได้ให้ข้อมูลไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน เรื่องราวต่างๆเป็นจริงหรือไม่ เราก็ได้แต่รอคอยให้เขาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะรีบรายงานให้ทราบทันทีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย